นี้ เรามาจูนรถกัน1คัน roadster ปี 2019 กับท่อฟ้าลั่น สายหัวเทียนเฮอริเคน จูนแล้วจะดีขึ้นไหม จูนแล้วจะเป็นยังไงอันนี้คืองานจูนแก้ของเดิมจูนใหม่จูนแก้ใหม่ จูนแล้วจะเป็นยังไง ไปเดี๋ยวเราไปลุ้นกัน อันนี้ roadster ปี 2019 งานจูนกล่องดำ fuelpak ใหม่ วันนี้เราอยู่กันที่คลอง 6 ลำลูกกา อยู่ใกล้ๆกันจูนให้เสร็จแก้ให้ใหม่เรียบร้อยท่อฟ้าลั่นคันนี้ท่อฟ้าลั่น ท่อฟ้าลั่นเวอร์ชัน1 roadster ท่อฟ้าลั่นสายหัวเทียนเฮอริเคน กองเดิม จูนแก้ให้ใหม่ไปเรียบร้อย แก้กราฟน้ำมันกราฟไฟให้ใหม่ อันนี้ก็ให้ เจ้าของเขาไปลอง test กลับมาแล้วจะดีขึ้นหรือแย่ลงจะจบหรือไม่จบจะค่อยมา ถามเจ้าของกันอยู่ที่เจ้าของคนเดียว ว่าไปลองแล้วรถมันดีขึ้น หรือเหมือนเดิมหรือแย่ลง ก็ตามแต่เจ้าของเขา จะรู้สึกให้เขาพูดเองแต่เดี๋ยวเขากลับมาแล้วเดี๋ยว ไปถามเขากัน มาแล้ว จะเป็นจังได ไปลองมา
ใช่ใช่
แล้วเป็น ยังไม่ถามว่าของเก่ากับของใหม่ไปลองมาอันใหม่เนี่ยไปลองมาแล้วมันเป็นยังไงมันรู้สึกยังไง
อ่า ผมลอง ขับ
ลองหมดไหม
ลองหมด
เป็นไง
มันก็ได้อยู่พุ่งเลยครับพี่ แต่ทีนี้ตอนผมใส่ขับประมาณ50ใช่ปะแล้วลองใส่เกียร์สามดูมันจะอื้อๆหน่อย
ขับประมาณ50ใส่เกียร์3ดูมันจะอื้อนิดนึงแล้วค่อยขึ้นมันเป็นเรื่องธรรมชาติอยู่แล้ววิ่งเกียร์วิ่
ใช่ใช่ ไม่ใช่มันคือมันจะกระตุกพี่
งต่ำสิ
มัน
ใช่ไงก็พี่วิ่งเกียร์ต่ำไงแต่ถ้าซัดออกเนี่ยถ้าวิ่งออกเลยเนี่ยป๊า
ถ้า แต่ถ้าใส่เกียร์หนึ่งเลยออก
ป๊า ป๊าหมดอ่ะมันจะไม่มีสะดุดตั้งแต่เดียวเลย
ไม่มีไม่มีเลยไป
ถูกไหมมันจะไม่มีสะดุดตั้งแต่เดียวเลย
ไปลื่นเลย
ถ้าจากสมมติว่าอย่างรถเดิมๆเนี่ยพอเราหรือรถจูนมาดีไม่ดีหรือยังไม่จูนมาไม่หมด
อืม
ปุ๊บเวลาเราวิ่งเกียร์หนึ่งลากจนแบบโหจนสุดเนี่ยปุ๊บพอเราสับเกียร์มันจะปุ๊บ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 มันอาจจะมีปุ๊บปุ๊บปุ๊บมั่ง
ใช่ใช่ แต่ทีนี้มันเป็นน้อยลงกว่าเดิม
ใช่เพราะว่า ท่อตัวเนี้ยผมบอกตามตรงว่าท่อฟ้าลั่นตัวเนี้ยคือผมก็ยังหาสูตรที่มันแบบ 100%
ไม่ได้โอเค
ไม่ได้แต่ผมคิดว่าที่ใช้อยู่ทุกวันเนี้ย
ดี
น่าจะดีที่สุด
แต่มันดีจริงพี่เพราะว่ามันไม่ค่อยอื้อไม่ค่อยอะไรเท่ากับตอนที่ผมทำเองนะ
ใช่ เพราะว่าผมไปดูแล้วเนี่ยมันก็โอเคปรับกราฟน้ำมัน คือมันมีวิธีดูกราฟน้ำมันไงบางคนถ้าคนเป็นช่างที่จูนอ่ะเขาก็จะรู้ว่าไอ้นี่ได้อีกหน่อยนึงไอ้นี่เกินไปเอาลงหน่อยอันนี้เนี่ยนิดอีกนิดนึงบางทีคนอ่ะมันเอ้ยแค่มากระดิกตัวเลขแต่ถ้าคุณไม่รู้อ่ะคุณไปหาใครก็ไม่มีทางรู้ถูกไหม
อืม อืม อืมใช่
คราวนี้ ของใหม่กับของเก่า
เดี๋ยว
แล้วของเดิมเป็นจังได
ผมขอครับ โอ้ถ้าของเก่ามันจะอื้อเลยเกียร์สองก็จะอื้ออื้อของมันเลยคือมันจะสะดุดของมันเลยพี่
แล้วอันนี้มีสะดุดไหม
อันนี้ไม่มี
ใช่ถ้าวิ่งออกปกติวิ่งไปเลยแหละมันก็จะติดเลยแต่ถ้าเราแบบเราคานแบบเหมือนแบบเราวิ่งเกียร์วิ่ง40-50 เกียร์สองเกียร์สามแล้วจะแบบกระแทกส่งเงี้ยมันอาจจะมีบ้างนิดนึง
อันนี้คือวิ่งวิ่งวิ่งปกตินะไปเลย อืม อันนั้น ไม่ อันนั้นคืออยากรู้ไงว่ามันเป็นปกติของมันอยู่แล้วใช่ไหม
มันเป็นปกติไหมถ้าจูนหมดจริงๆอ่ะ มันไม่ค่อยเป็นหรอก
ไม่เป็นใช่ไหม
แต่ถ้าเวลาจูนอ่ะคือเราต้องจูนแบบ เหมือนเด็กแว้นออกอ่ะ
อืม
คือถ้าซิ่งได้ขี่ช้ามันไปได้ของมันอยู่แล้ว
อืม
แต่ถ้าเราเอาจูนแบบให้มัน smooth แบบวิ่งกินลมแต่พอเวลาเราไปซิ่งอ่ะมันจะไม่ได้
ต้องไปพวก dyno อะไรพวกนี้ อืม
เราต้องเอาจัด step สุดไปเลยเพื่อที่ว่าในเมื่อเนี้ยมันสุดแล้วคุณจะขี่ช้าขี่เร็วอยู่ที่มือแล้ว
อืม
ขี่ช้าก็ไปเรื่อยๆแต่พออยากซิ่งก็ถ้าซิ่งแล้วมันไม่มี หนึ่งลากไปเลยปึ๊บสับสองปั๊บสับสามสับสี่สับห้าที่อยากให้ลองหมดทุกเกียร์เพื่อที่จะดูว่าช่วงสับเกียร์ มันวูบวอด
มีพวกมีโอเคไม่มีอันนี้ไม่มี
ใช่ถ้ามันมีวูบมีวอดก็แสดงว่า ยัง น้ำมันยังอีกนิดนึง
อืม
เพราะว่าช่วงสับเกียร์มันปุ๊บอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้ามันปั๊บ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 
แต่อันนี้ไป
สับเกียร์ไม่มีวอดไม่มีวูบไม่มีกระตุกยกคันเร่งไม่มีตดหรืออาจจะมีบ้างนิดนึงอันนั้นไม่ใช่ปัญหา
มีบ้างอันนี้มีบ้างนิดเดียว
ใช่ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกผมยังหา 100% ไม่ได้ต้องทำความเข้าใจก่อนผม
อ่า
ยังหา 100% ไม่ได้แต่ถ้าเป็นของแบรนด์ไฮอ่ะนั่นโอเค
100%
ยกคันเร่งไม่มีวูบไม่มีตดวิ่งสับหมดทุกเกียร์เกียร์หนึ่งไป100เกียร์สอง120 103 นั่นน่ะโอเคแล้วเพราะว่าถ้า
อืม
step นี้ มันโอเคที่สุดแล้วมันดีขึ้นแน่นอนผมบอกเลยดีขึ้นแน่นอนดีในระดับที่
จะดี
มันโอเคมันถือว่าโอเคแต่ถ้าเกิด ไปจูนแบบว่าเอาพี่ขี่แบบนี้ใช่ไหมงั้นเอาแบบนี้ไปเกิดวันนี้เราอยากซิ่งอ่ะ
อืม ก็ไม่ได้เศร้าเลย
ใช่ไหมเอาก็เอาไปก็เอาไปให้หมดเลยอันนี้จะซิ่งไม่ซิ่งอยู่ที่มืออย่างเดียวแล้ว
อืม
แล้วหลังจากไป test มาแล้ว เกียร์หนึ่งลองได้ดูไหมเกียร์หนึ่งวิ่งเท่าไหร่
ไม่ได้ดูเลยพี่เมื่อกี้
คลัตช์อย่างเดียว
ใส่อย่างเดียวเลย
แล้วคิดว่าวิ่งกว่าเดิมไหม
มันวิ่งกว่าเดิมพี่
วิ่งกว่าเดิมเยอะไหมแบบรู้สึกเฮ้ยมัน
มันรู้สึกดีกว่าเดิมเยอะดีกว่าของเก่าที่ผมจูนเองนะ
ได้ถามว่ากล่องตัวเนี้ยจูนง่ายไหมผมบอกเลยจูนง่ายโคตรง่ายแต่
อืม
คนที่ รู้ ปุ๊บมันก็จะรู้ว่าอะไรต้องแก้อะไรต้องเพิ่มเพราะสูตรที่เขาให้มาต้นๆเนี่ย มันให้มาดีขึ้นกว่าเดิมแน่นอนแต่มันก็ยังไม่หมด
อืม แต่ถ้าเป็นตอนยังไม่จูนนี่คือทุกเกียร์เลย คือมันอั้นไปเลยมันไม่ออกเลยบิดไม่ออกเลย นิ่งเลย
และ สรุปแล้วเป็นไปลองมาไป test มาเป็น มีอะไรต้อง ไอ้นี่ไหมมันติชมอะไรว่ากันไป
ไม่มีนะพี่ถ้าไม่ติดตรงที่ขับ50แล้วก็ใส่เกียร์สามอะไรอย่างเงี้ยนะไม่มีอะไรเลย
อันนั้นไม่ใช่เรื่องใหญ่แต่ถ้าซัดแล้วติดมือทุกเกียร์อันนั้นไปนิ่งๆอยากไปไหนไปเลยเชียงใหม่
อืม แต่นี่คือใส่ไว้ทุกเกียร์เลยได้อยู่ออกทุกเกียร์ขับช้าขับช้าก็ไป
วิ่ง ใช่ เพราะว่าผมจะจูนนะคือผมจะให้หมดเลยคือเอาไปให้หมดเลยไม่ต้องกลับมาแก้อะไรแล้วนอกจากว่าไปเปลี่ยนเข้ามา
อืม
เกิดเอาวันดีคืนดีไปใส่ช็อตโอเคแก้กันใหม่ ใช่พอปลั่น ผมบอกผมก็ ยังกล้ายอมรับเลยว่าผมก็ยังหาสูตรที่มัน 100% ไม่ได้อะคือเรื่องคือเราไม่ได้มีรถลอง
อืม
ตลอด
อืม
ว่าไอ้คันนี้มาแล้วมันแบบมานั่งจูนอย่างเงี้ยเฮ้ยนี่ไปลองมาแล้ว หน่อยนึงหน่อยนึง
อืม
คือจูนเสร็จในมันบางทีเราไปแก้ให้มันหายตด อย่างอื่นดัน
เป็น
ลดลงมา มันก็ต้องให้มัน balance
ต้องพร้อมนะ
ใช่แต่ว่าเครื่องตด แต่ว่ามีตดบ้างแต่สมรรถนะ เพิ่มขึ้น เราก็เอาสมรรถนะไว้ก่อนแต่ถ้าเราไม่เอาให้มันตดเลยแต่สมรรถนะอาจจะลดลงมันก็ไม่มีประโยชน์ถูกไหมเพราะเราใช้งานด้วยสมรรถนะไม่ได้ใช้งานด้วยเสียงตด
อืม ใช่ ใช่
แต่เราก็ต้องทำให้มันน้อยที่สุดให้ได้หรือแทบจะไม่มีเลยให้ได้ นั่นแหละครับ
ความรู้สึกผมมันโอเคแล้ว
อันนี้ใช้กล่องเป็นยัง
ยังไม่ค่อยเท่าไหร่
เดี๋ยวผมจะสอนว่ากล่องมันมีประโยชน์ยังไงรู้ไหมว่ากล่องมีประโยชน์
ไม่รู้เหมือนกัน
เอาอีกแล้วไม่รู้อีกคนนึงแล้วใช้อย่างเดียวกล่องของดีๆมีประโยชน์
<laughs>
นี่โอเคขอบคุณมาก
ครับ
นะครับขอบคุณมากครับ
ครับผม